สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวกนกทิพย์ แก้วน้อย นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนคณะราษฎรบำรุงจังหวัดยะลาค่ะ เรียงความเทิดพระคุณแม่ยุคดิจิทัล เรื่องสายธารแห่งชีวิต น้ำสระใดใสสะอาดปราศมลทิน เป็นน้ำรินจากไสลอันไพศาล หรือน้ำฟ้าจากเวหามโหฬาร ที่มัฆวานประโปรยส่งลงมา อีกน้ำทิพย์จากสระอโนดาต ก็มิอาจเทียบเทียมแลสรรหา น้ำใดเล่าจะเทียมเท่าธารธารา ที่กลั่นมาจากกมลชนนี มีคำกล่าวว่า น้ำมีความสำคัญต่อการดำรงชีวิต เพราะหากขาดน้ำก็ขาดชีวิตเช่นกัน แต่น้ำที่ยิ่งใหญ่กว่าน้ำที่ใช้ดำรงชีวิต คือ น้ำที่สร้างชีวิต ซึ่งฉันเรียกน้ำนี้ว่า น้ำใจแม่ หากนึกย้อนกลับไปยังสายน้ำใจของมารดานั้น คงอดนึกถึงผู้หญิงคนหนึ่งไม่ได้ ที่คอยถามฉันอยู่เสมอว่า พันพรือมั่งโลก วันนี้เหนื่อยไหม ประโยคคำถามที่มีพื้นเสียงสำเนียงใต้ แต่ฉันฟังแล้วมิได้รู้สึกหยาบกระด้างหรือแข็งจนเกินไป กลับรู้สึกอ่อนโยนทุกครั้งที่ได้รับฟังเสียด้วยซ้ำ นี่เป็นคำถามที่มักได้ยินทุกวันเมื่อกลับเข้าบ้าน ผู้หญิงคนนั้นใบหน้าเปื้อนรอยยิ้ม ท่านจะยืนคอยที่หน้าบ้านอยู่เสมอ ทั้งที่ตัวของท่านเองก็ตรากตรำทำงานหนักมาทั้งวัน ทว่าความเหน็ดเหนื่อยนั้นไม่อาจทำให้ท่านลืมถามไถ่สารทุกข์สุขดิบของฉันได้เลย แน่นอนว่าผู้หญิงคนนั้นคือแม่ของฉันนั่นเอง ตั้งแต่จำความได้ ภาพที่เห็น แม่เป็นผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่ง ท่านไม่ได้มีพลังวิเศษใด แต่กลับทำหน้าที่ทุกอย่างได้อย่างไม่ขาดตกบกพร่อง ทั้งเลี้ยงดู อบรมบ่มนิสัย ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมอันดีงามให้แก่ฉัน ท่านมุมานะทำงานอย่างหนักเพื่อหารายได้มาจุนเจือครอบครัว กว่าจะเสร็จงานในแต่ละวันนั้น ภาพที่ติดตาฉัน ทั่วทั้งตัวของแม่มีแต่หยาดเหงื่อโทรมกาย เมื่อแม่มาถึงบ้าน ท่านยังคงมีรอยยิ้มให้ฉันอยู่เสมอ แม้ว่าเหนื่อยหนักมากเพียงใด แม่ก็ยังมิได้พักผ่อนอย่างใครๆ ยังคงทำงานบ้านสารพัดอย่าง ท่านตระเตรียมอาหารอย่างพิถีพิถันและใส่ใจ เพื่อให้ฉันได้รับประทานสิ่งที่มีประโยชน์มากที่สุด อาหารเหล่านั้นทำให้ร่างกายของฉันได้เจริญเติบโตสมวัย แม่ไม่เคยป้อนสิ่งที่เป็นอันตรายแก่ฉันเลยสักครั้ง น้ำใจของแม่สอนให้ฉันอิ่ม อิ่มมาจากหัวใจไม่ใช่อาหาร อิ่มอกอิ่มใจจากสิ่งที่ฉันได้รับจากแม่ แต่ละวันมือทั้งสองของแม่ต้องผ่านงานหนักมากมาย แต่มือของแม่ยังคงนุ่มและให้ความรู้สึกอบอุ่น ปลอดภัย และวางใจได้ทุกครั้งที่สัมผัส แม่คอยประคองฉันอยู่เสมอ แม้ในวันที่ฉันมีเรื่องทุกข์ร้อนใจ บางครั้งไม่จำเป็นต้องมีคำปลอบโยนใด แต่สายตาคู่นั้นของแม่ได้ปลอบประโลมใจของฉันไปแล้ว แค่มองหน้ากัน รอยยิ้มเล็กๆเพียงมุมปากของแม่ ส่งพลังอย่างมหาศาลมาสู่หัวใจของฉัน ราวกับหยดน้ำเล็กๆเพียงหยดเดียว ที่หยดลงบนผืนดินที่แตกระแหง พลังของแม่ไม่เพียงแต่ช่วยให้ฉันคลายความกังวลลง แต่ยังเป็นแรงผลักดันให้ฉันก้าวต่อไปข้างหน้า เพื่อเติบโตต่อไปบนโลกใบนี้อย่างมีคุณภาพ หากจะถามว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดในชีวิตของฉันได้มาจากใคร ฉันตอบได้อย่างชัดเจนและมาจากก้นบึ้งในหัวใจว่า จากแม่ การได้เห็นรอยยิ้มของแม่ที่มองฉัน เป็นสิ่งที่เติมเต็มหัวใจของฉันให้เต็มดวง ฉันเชื่อเสมอว่า ความรักของแม่อยู่ในทุกส่วนของร่างกายของฉัน แม่สอนให้ฉันได้รู้จักคำว่ารักที่สมบูรณ์แบบ ความรักของแม่เหนือสิ่งอื่นใด ฉันรู้สึกโชคดียิ่งกว่าคนนับร้อย ที่วันนี้ยังมีแม่คอยอยู่เคียงข้าง เติมความรักให้เต็มหัวใจอยู่ทุกวัน ฉันเฝ้าภาวนาอยู่เสมอ ขอให้แม่ได้อยู่กับฉันไปจนแก่เฒ่า อยู่เป็นสายน้ำอันชุ่มฉ่ำที่คอยปลอบประโลมจิตใจของฉันให้เข้มแข็ง และในวันที่ฉันประสบความสำเร็จ ก็ยังอยากเห็นสายน้ำสายเดิมนี้อยู่เคียงข้างต่อไป ทุกคำที่กล่าวมายังไม่สามารถพรรณนาถึงน้ำใจอันยิ่งใหญ่ของแม่ได้หมด เพราะทุกอย่างที่แม่ทำถูกกลั่นมาจากความรักอันบริสุทธิ์ที่แม่มีให้แก่ฉัน น้ำใจของแม่เสมือนมหานทีสายใหญ่ที่ไม่เคยเหือดแห้ง เป็นสายน้ำแห่งชีวิตที่เป็นผู้สร้าง ผู้หล่อเลี้ยง และท้ายที่สุดยังเป็นสายน้ำที่เสียสละตัวเองให้ระเหยกลายเป็นไอ เพื่อให้เกิดสายรุ้งที่สวยงามที่สุดสายหนึ่ง ดังเช่นคำกล่าวในบทเพลงน้ำใจแม่ตอนหนึ่งที่ว่า อาจหยิบรุ้งใส่ฝ่ามือ และอาจถือไปทั่วหล้า แต่ไม่อาจพร่ำพรรณนา ถึงพระคุณมารดาให้หมดได้เลย ขอบคุณค่ะ